แต่ข้อเสนอในเรื่องของการเอาโรงพยาบาลออกนอกระบบของทางคุณหมอสุรพงษ์เนี่ยก็ดูจะสอดคล้องกับนักวิชาการหลายคนที่มองว่านี่จะเป็นการแก้ไขปัญหาภาระแพทย์ในเชิงระบบในระยะยาวแต่การทำงานร่วมกันระหว่างข้าราชการการเมืองกับข้าราชการข้าราชการประจำเนี่ยคงจะต้อง มีจุดหนึ่งที่เขาทั้งสองคนต้องหาจุดร่วมเดียวกันแต่เชื่อว่าไม่ว่าจะอยู่ฝั่งการเมืองหรือฝั่งข้าราชการประจำเนี่ยเป้าหมายคงจะเป็นประชาชนได้ประโยชน์นะครับทีนี้มาดูข้อเสนอในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเชิงระบบซึ่งรายการตรงประเด็นเนี่ยเรานำเสนอในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแพทย์เชิงระบบมาต่อเนื่องแล้วนะครับทบทวนให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า
ค่ะ
จะแก้ปัญหาเชิงระบบในเรื่องของแพทย์เนี่ยทำยังไงคุณหมอบวรสมเป็นนักวิจัยนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นรองหัวหน้าศูนย์นโยบายและการจัดการสุขภาพอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็บอกว่าอย่างแรกเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขต้องปรับบทบาทตัวเองก่อนเพราะตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยดูแต่เฉพาะควบคุมแต่เฉพาะโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
บทบาทของตัวเองเนี่ยจะต้องดูครอบคลุมกำหนดกติกาครอบคลุมไปถึงโรงพยาบาลสังกัดอื่นๆด้วย
คือในทางทฤษฎีต้องเป็นอย่างนั้น
รวมไปถึง ใช่ครับผมรวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนด้วย วางกติกาให้มันเกิดความเป็นธรรมวางมาตรฐานให้มันเป็นเป็นมาตรฐานเดียวเนี่ย
อืม ค่ะ
มันอาจจะทำให้หลายๆอย่างคลี่คลายขึ้นซึ่งสิ่งที่จะมาเป็นเครื่องมือในการช่วยให้กระทรวงสาธารณสุขปรับบทบาทตัวเองให้เป็น regulator หรือเป็นผู้ควบคุมได้ดีขึ้นอาจจะต้องมีการปรับกฎหมายให้อำนาจกระทรวงสาธารณสุขควบคุมหรือว่าสั่งโรงพยาบาลเอกชนได้หรือแม้แต่กระทั่งต้องพูดถึงเรื่องระบบการคลังสุขภาพเรื่องสามกองทุนสุขภาพซึ่งมันอาจจะมีการต้องใช้งบประมาณเพิ่มมากขึ้นถ้าเราจะดีดค่าใช้จ่ายให้โรงพยาบาลรัฐมันเท่ากับโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
ก็อาจจำเป็นต้องเก็บภาษีเพิ่มลองไปฟังคุณหมอบวรสมอธิบายเรื่องนี้ครับ
ถ้าใช้คำอุปมาอุปไมยเหมือนกับเกมฟุตบอลเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่เป็นกรรมการหรือเป็นฟีฟ่าด้วยซ้ำคือกำหนดกติกาก่อน แล้วก็ลงไปกำกับดูแลกติกา ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่เป็นโค้ชของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งที่ชื่อว่าระบบบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข ใช่ไหมครับ แล้วก็เรียกร้องว่า resource ไม่พอต้องซื้อนักเตะเพิ่มขึ้นแต่นักเตะอยู่ที่ไหนก็ย้ายทีมตลอดเพราะรู้สึกว่าโค้ช โค้ชดูแลไม่ดีพอหรืออะไรก็แต่นะครับส่วนประชาชนก็ อาจจะเบื่อกับการแพ้ไม่ได้แชมป์เสียที เพราะว่า คุณภาพหรือทุกอย่างมันติดติดขัดไม่ได้แปลว่านักนักเตะไม่ดีพอใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีความไม่พร้อมของบริหารจัดการด้วยระบบราชการนะครับ
คือคุณหมอบอกว่าต้องปรับบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามองผู้เล่นเอาเฉพาะตอนนี้ก่อนนะฮะผู้เล่นคือเอกชนกับรัฐแต่ทีนี้ในบริบทของพื้นที่ที่ไม่มีโรงพยาบาลเอกชนอย่างโรงพยาบาลแก้งคอล่ะประสบปัญหาขาดแคลนแพทย์เนี่ยต้องแก้ปัญหายังไงคุณหมอก็บอกว่าคงจะต้องเอาโรงพยาบาลแก้งคอหรือว่าโรงอาจจะเป็นโรงพยาบาลที่เจอปัญหาแบบนี้ออกนอกระบบเพื่อให้เอื้อต่อการปรับระเบียบการจ้างงานหรือว่ายืดหยุ่นต่อการทำงานได้ดีขึ้นลองฟังคุณหมอเสนอเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าเห็นว่าไม่เหมาะกับระบบราชการก็ต้องเอาออกระบบราชการ ไปสร้างเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดการ ซึ่งมีความรู้เยอะแยะมากมายของเราก็มีเครือข่ายบริการสุขภาพทำแนวแยกออกมาจัดการเหมือนกับเป็นกึ่งๆรัฐวิสาหกิจหรือเป็น โรงพยาบาลในสังกัดของรัฐที่เรียก Autonomous Hospital แบบโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยแต่ว่าถ้าบ้านแพ้วเนี่ยมันเล็กไปก็ต้องทำเป็นเครือข่ายบริการใช่ไหมครับมีแต้มต่อมากขึ้นไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าต้องไปต่อรองกับกพยังไง ทีตเหมือนกับเป็นราชการแบบอื่นทั้งที่ภาระงานธรรมชาติของงานเป็นบริการสาธารณะที่แตกต่างกันมากนะครับ พวกนี้มันไม่ไม่สามารถเกิด บทสนทนาแบบนี้ได้ถ้าเราสามารถถ้าเราคิดแต่ว่ามันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวไม่ว่ารัฐมนตรีคนไหนเข้ามาก็จะสั่งการสร้างนโยบายสร้างโครงการเพื่อให้ทำในระบบของกระทรวงสาธารณสุข งั้นไป
แล้วเวลาจะแก้ปัญหาแพทย์ก็มองแค่กระทรวงสาธารณสุข
ใช่ใช่
ครับ
ซึ่งอาจจะแก้ได้ก็ได้ถ้าเกิดมันเป็นระบบปิดแต่ตอนนี้ระบบมันเปิดมันเชื่อมกัน
จะเห็นได้นะครับว่าคุณหมอบอกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องภาระแพทย์เนี่ยเอาเฉพาะปัญหาเนี้ยมันอาจจะแก้ไม่ได้แค่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่อาจจะต้องทำงานร่วมกันกับรัฐมนตรีอีกหลายกระทรวงแต่ก็ถ้าเป็นไปอย่างที่โผบอกมาเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยย้ายไปอยู่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็มีการกระจายอำนาจในเรื่องของหน่วยบริการเล็กๆนะครับอย่างรพสต
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระแพทย์ด้วยเหมือนกันจะเห็นได้ว่าตอนนี้งานด้านสาธารณสุขมีทั้งอยู่กับในมือกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็อยู่ทั้งอยู่ในมือของกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นจับตาดูอย่างนี้ครับคุณอุศรินทร์ในฐานะนักข่าวเนาะตอนนี้เป็นนักข่าวประจำกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมอย่างเดียววันวันที่คุณหมอชลน่านถ้าเป็นไปตามโผนะครับเข้ากระทรวงเนี่ยผมคงไปจิ้มไมค์คุณหมอชลน่านคนเดียวไม่ได้ละต้องไปถามคุณอนุทินด้วยว่า
ค่ะ สอง สองไมค์คู่ขนาน
ข้ามาจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะไปดูแลหน่วยบริการที่ย้ายมาเนี่ยยังไงบ้างจะแก้ปัญหาตรงนี้ร่วมกันกับคุณหมอท่านเดิมยังไงบ้างคงเป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อครับ
ค่ะ เรื่องใหญ่นะคะคงต้องมีหลายกระทรวงเกี่ยวข้องจริงๆและทั้งหมดนี้คือตรงประเด็นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะวันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลและคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะ